HATCHBACK 5 ประตู คุ้มสุดๆ วันนี้ที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะ พบกับปางหอมคนเดิมเพิ่มเติมคือรถคันที่ 2 แล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะก็ขอเอาใจสาวกชาว Honda สักหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะจะมาพามาชมตัวนี้เลยค่ะ HONDA Jazz 1.5 S ปี 2009 ค่ะ บอกเลยนะคะว่าถึงแม้ว่ารถคันนี้นะคะ จะอายุกว่า 11 ปีแล้วแต่ว่าคุณภาพข้างในเนี่ย คุณภาพสุดๆ จะเป็นไง มาชมกันเลยค่ะ คุณขาตัวนี้นะคะ กระจกคือแบบสีเดียวกับตัวรถกลมกลืนมากเลยทีเดียวนะคะ แล้ววันนี้นะคะดิฉันจะมารับบทผู้โดยสารค่ะ เปิดขึ้นมาบนรถนะคะ อยากจะแนะนำว่าก่อนที่จะขึ้นรถคันนี้นำให้ใส่เสื้อกันหนาวหนาๆนะคะ หรือว่าเสื้อเอสกิโมได้ก็ดีเพราะว่าแอร์เย็นฉ่ำมากเลยค่ะคุณขาแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะ มีเป็นที่เปิด เยอะมากๆนะคะ นี่ด้านล่างแล้วก็ด้านบนได้อีกนะคะ บอกว่าใส่ของได้จุใจเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตรงนี้คุณสามารถวางแก้วน้ำได้นะคะ หรือว่าจะวางพวกของพวกอะไรเนี่ยวางตรงนี้ก็ได้นะ ไม่หล่นนะจ๊ะ แล้วก็ตรงเนี้ย นี่ถึงจะปี 2009 นะคะคุณแต่ว่า <laughs> กระจกออโต้นะจ๊ะ และตรงนี้นะคะก็ยังมีเป็นที่ใส่ของด้วยเนี่ยตรงนี้สามารถใส่ได้ เก๋ไก๋มากใส่ของได้เยอะมากจริงๆนะคะ แล้วตรงนี้ก็คือปรับแอร์ได้ นี่ ว่าจะแบบให้อากาศมันระบายไหมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเลื่อนเลเวลได้ อันนี้คือบอกเลยว่า ขนาดเบอร์ 1อะยังหนาวนะ อันนี้คือถ้าเบอร์ 4นี่ไม่ต้องพูดถึงเนี่ยแอร์เย็นฉ่ำมาก ตรงนี้ก็คือปรับเป็นเลเวลได้นะคะ ความแรง แล้วก็เลือกได้ด้วยว่าเราจะให้แอร์เนี่ย มาตรงที่ช่องไหนนะคะ แล้วก็ระบบเกียร์ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ใช้ง่าย นี่ใช้ง่ายมาก แล้วก็ตรงนี้นะคะมีเบรกมือพร้อมนะคะ และต่อมานะคะเราจะมาดูในส่วนของด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ มีที่ใส่แก้วน้ำเหมือนเดิม อันนี้คือก็จะแก้วใหญ่กว่าตรงด้านหน้านิดนึงเนาะ แล้วก็ มีที่ใส่แก้วน้ำสองแก้วเลยนะคะ ใส่ของได้เยอะจริงๆนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยนุ่มมากสบายมากเนี่ยกว้างขวางจริงๆข้างในนะ อันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ นุ่มสุดๆ ชอบ love เลย และในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นสปอยเลอร์นะคะ สปอยเลอร์แบบ tailgate นี่แน่ รู้จักชื่อนะ <laughs> อันนี้นะคะ ข้างหลังคือกว้างขวางมาก นี่คือภูมิใจนำเหนอมาก ภูมิใจนำเหนอมากเนี่ย นั่งให้ดูเลย เพราะว่านั่งมาแล้วกว้างขวางมาก และนอกจากนี้นะคะ คุณยังสามารถเพิ่มพื้นที่ข้างหลังได้อีก เพราะว่าเบาะตรงนี้นะคะ พับได้ แนะนำว่าตอนที่จะพับนะคะ ก็ค่อยๆพับเบาๆ เพราะว่า มันพับได้แบบเยอะจริงนะคะ ก็คือคุณสามารถนอนราบไปได้เลย ก็คืออันนี้คือขาดแค่หมอนกับผ้าห่มนะ ถ้ามีก็คืออยากจะนอนรีวิวให้แต่กลัวไม่สุภาพนะ <laughs> ก็คือบอกเลยว่ามันกว้างจริงๆนะคะ เหมาะสำหรับ เวลา เหมาะสำหรับแบบว่าเวลาคุณไปช้อปปิ้งไปอะไรอย่างนี้ถ้าของเยอะก็คือคุณสามารถแบกสัมภาระใส่ได้นะคะ แล้วก็ หรือว่าถ้าคุณอยากไปปิกนิกไปอย่างนี้ไม่มีที่นอนนอนในรถได้กว้างจริงนะคะ แล้วก็อะไหล่แม่แรงนะคะ ครบคันค่ะตัวนี้บอกแล้วดีมากๆเลย เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูเลขไมล์กันนะคะของคันนี้ ถึงแม้ว่ารถคันนี้นะคะจะมีอายุถึง 11 ปี แต่ว่าเลขไมล์เพียงแค่ 140,904 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าตกปีละไม่ถึง 20,000 นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ 2-3 ก้านนะคะ ทรงหยดน้ำนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ตัวนี้ถึงจะเป็นปี 2009 แต่ว่ากระจกด้านข้างนะคะก็คือสามารถปรับอัตโนมัติได้แล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็สามารถปรับได้เลยว่าจะไปทางซ้ายทางขวาขึ้นลงนะคะ คุณก็สามารถปรับได้ตามระดับสายตาของคุณได้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ขออนุญาตเปิดกระโปรงก่อนนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรถ 4 สูบ 1,494 ซีซี และ 120 แรงม้าค่ะ บอกเลยว่าห้องเครื่องเนี่ยสะอาดมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย รถแรงมากจริงๆนะคะ เอาละค่ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะ อันนี้ก็คือยางแม็กนะคะ เป็นของ Enkei นะ ก็คือถ้าคนที่ชอบในเรื่องของยางเนี่ยจะรู้จักยี่ห้อนี้เลย Enkei ราคาสูงมากๆ แต่ว่าวันนี้คือมาพร้อมกับคันนี้แล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เป็น RE 30 ขอบยางถึง 15 นิ้วเลยค่ะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับ เจ้า Honda Jazz ตัวนี้นะคะ ชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบนะคะ เดี๋ยวขอบอกราคานิดนึงนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าป้ายแดงราคาอยู่ที่ 642,000 บาทนะคะ แต่วันนี้พิเศษสุดๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าของมงคลคาร์เซ็นเตอร์โดยเฉพาะเลยนะคะ วันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าประหยัดได้เยอะมากนะคะ ชอบไหมล่ะคะ ถ้าชอบโทรมาได้นะคะ ที่ปางคนเดิมเบอร์เดิมเลยค่ะ 061-968-6399 ค่ะ หรือว่าถ้าไม่ชอบคุยชอบไลน์ก็ add ได้นะคะ maprang_artindy ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ และถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝาก Subscribe Channel นี้นะคะ หรือว่าไปที่ Facebook Fanpage รถยนต์มือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ชื่อเดียวกับ YouTube เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ ขอให้อย่าเจ็บ อย่าจนเงินเข้ารวยๆ ปังๆ และที่สำคัญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้ปางขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ